เพื่อนๆหลายคนสงสัยแล้วก็ส่งการบ้านมา มีคำถามหลายๆคำถามหมอเมย์จะมาเคลียร์ให้ฟัง อันแรกเลยคำถามแรกเลยเขาสงสัยว่าเท้าเนี่ยจำเป็นจะต้องก้าวออกมาข้างๆไหม หรือว่าแค่หมุนเท้าแค่นั้นแล้วก็เตะได้เลย ทีนี้มาดูความต่างขององศากันก่อนนะ ปกติเนี่ยเวลาเราเล่น kick through นะคะ เราพยายามให้อยู่ในท่าที่มันเป็น beast หรือว่าเป็น T-top ตั้งคลานแบบนี้ แล้วก็ยกเข่าขึ้นมา เราจะหมุนเท้าลงแบบนี้ก็ได้ หมุนแค่นี้จากอยู่งี้ หมุนมา แล้วก็เตะออกไป ดึงกลับมา หรือหรือ step เท้าออกเล็กน้อย แล้วเตะไปสำหรับหมอเมย์เมย์ว่ามันไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าถ้าเรา step เท้านิดนึง เราจะมี space เพิ่มขึ้นอีกหน่อย ในการเตะออกไปข้างๆ บางคนข้อสะโพกมันยังไม่ได้หมุนได้เยอะอะค่ะ มันจะต้องใช้พื้นที่ในการหาให้ขาตัวเองนะลอดไป เพราะว่าขาต้องลอดไประหว่างมือกับเท้า ถ้าเกิดว่าตั้งเท้าอย่างนี้เนอะ แล้วที่มันแคบ เนี่ยแทนที่ขาจะเตะได้มันก็จะติดใช่ไหม แต่ถ้าเราก้าวไปอีกนิดนึง มันก็จะมีพื้นที่ให้เราเตะออกไปได้ ผิดแต่อย่างเงี้ย หมุนลงปุ๊บบางทีติดเท้า ดึงขามาอย่างนี้ ก้นหล่นอีกไม่มีแรง แบบนี้นะคะอ่ะนั้น step ออกข้างกับหมุนเท้าระวาง จริงๆใช้ได้ทั้งคู่ไม่ได้มีอันไหนผิด อยู่ที่ว่าเราอ่ะขาแข้งยาวไหมสะโพกเราหมุนได้คล่องตัวหรือเปล่า ถ้าหมุนได้คล่องขาไม่ยาวมาก มันก็จะสามารถหาพื้นที่ที่เท้ามันจะเตะออกไปได้ แต่ถ้าคนที่ยังเก๊ๆกังๆ ยังแบบบิดไปบิดมาหามุมออกไม่เจอก้าวไปนิดนึงก่อน มันจะง่ายขึ้น ทีนี้คำถามที่สองถัดมาพี่อยากทำ option แบบหมอเมย์มากเลยค่ะ พี่พยายามทำ option แบบหมอเมย์แต่บอกว่า kick through เป็นอะไรที่ใช้กำลังของหัวไหล่เยอะ ซึ่งถ้าพี่ไม่แข็งแรงและพี่ไม่ได้ค่อยๆสร้างความแข็งแรงไป โอกาสบาดเจ็บหัวไหล่มีนะคะ เพราะว่ามันเล่นกันถึงตั้ง สามสิบ วัน ดังนั้นสำหรับ beginner ให้ทำแค่ ยี่สิบ ก่อน ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆทำไม่ไหวลง ห้าสิบ ไปแล้วอยากจะถอยระยะลงมาเนี่ย อันเนี้ยเออทำไปเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวบาดเจ็บ ทีนี้วิธีการใช้ option ง่ายเดี๋ยวจะทำ kick sit ให้ดู เราอย่าทำ kick through เราไม่ต้องยกเท้าไกล เราทำ kick sit ก่อนนะ วิธีการเป็นแบบนี้ ตั้งเท้าเหมือนกัน step เท้ามา แล้วก็หย่อนตัวลงนั่ง แค่นี้เอง แล้วก็เอามือวาง ออกแรงดันที่มือกับถีบที่เท้าข้างที่วางอยู่ กดยกตัวกลับ มาแค่นี้ วาง หมุน จังหวะมันจะเป็นแค่นี้เองค่ะ อย่างนี้ หมุนลงนั่ง ออกแรงยันที่มือ ที่ปีก สะบัก stabilize ให้นิ่ง วาง แล้วก็ ยันกลับขึ้นมา แค่นี้นะคะ สำหรับคนที่อยากจะ kick through อยากยืดขาไปข้างหน้าอะถ้าอยากยืดขาไปข้างหน้าให้เป็น kick sit แบบเหยียดขาวิธีการ step เท้าทีนี้เวลาเรากำลังจะ kick sit เนี่ยเท้าเห็นไหมมันกำลังจะสไลด์ไปมันกำลังจะสไลด์ไปให้วางหลังเท้า แล้วลูดไปกับพื้นเลยค่ะ ไม่ต้องยกไม่ต้องยกจังหวะดันขึ้นมาเหมือนเดิมออกแรงถีบที่เท้ากำลังสองสะโพกในกล้ามเนื้อมันมีแรงมากกว่าแขนเยอะออกแรงถีบเท้า แล้วออกแรงกดที่มือดึงเท้ากลับมาลูดกลับมาลูดกลับลูดกลับแล้วหมุนมาอีกทีนะเท้าลอย step เท้าเริ่มหมุนแล้วใช่ปะ ยกเท้า เท้าติดพื้นไปเลยสไลด์วางมือจะอย่างนี้ก็ไม่ติดจะอย่างนี้ก็ได้หรือจะอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรจะกลับแล้วนะออกแรงจะกดที่เท้าเยอะๆออกแรงกดที่เท้าให้ตัวลอยขึ้นมา control ด้วยหัวไหล่ออกแรงกดสะบักลงมา shoulder depress ดึงเท้ากลับลูดมาลูดมายังไม่ต้องยกมาเท่านี้แล้วก็วางเราไม่จำเป็นจะต้องลอยค้างแบบนี้วางได้พักได้พักได้พักได้เสร็จเท้ามาด้านข้างอีกข้างหนึ่งยกปุ๊บแตะหลังเท้าแตะสไลด์วาง ออกแรงกดที่เท้ากดมายกลำตัวขึ้นตอนนี้น้ำหนักอยู่ตรงนี้กับตรงนี้มือกับเท้าทั้งสองข้าง หลังเท้าข้างนี้เป็นตัวแบบแตะไว้เบาๆเพื่อให้ไกด์มันเท่านั้นเองดึงลูดกลับมา พร้อมกับหมุน อย่างนี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หมุนยกปลายเท้าหมุนด้วยจมูกเท้าแล้วก็กลับมาวางแค่นี้ค่ะ kick sit สำหรับคนสูงอายุสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะใช้ kick sit ไปก่อนอย่าเพิ่งใช้ kick through ใจเย็นๆทุกอย่างเกิดขึ้นผ่านกระบวนการ step by step แล้วไปด้วยกันดังนั้นไม่ได้ต้องรีบร้อนที่จะแบบโอ้ยเอาทุกเม็ดทำให้ได้ตั้งแต่ต้นยังค่ะ kick through ถือว่าเป็นท่ายากสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น upper body มาก่อนเลยดังนั้นนะอยากให้เพื่อนๆค่อยๆทำแล้วถ้าติดปัญหาตรงไหนถามกลับมาก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้แบบนี้นะคะก็ใครที่สงสัยลองถามเพิ่มเติมมานะมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ส่วนคนที่อยากจะใส่ option advance เข้าไปก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะวันแรกวันที่หนึ่งวันที่สองมันยังไม่เจ็บพอร่างกายมัน DOMS หรือว่ามันมีการอักเสบจาก process ของการออกกำลังกายอาจจะบาดเจ็บได้นะในระยะเวลาถัดไปถ้ารู้สึกว่าร่างกายจะไม่ค่อยดีพักก่อนเรามีเวลาสามวันตอนท้ายหลังจากวันที่ยี่สิบแปดไปก็ทำการบ้านเพิ่มได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะ